โอเคก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม FC Online นะครับเพื่อนๆ ในคลิปนี้นะครับเราก็มาอยู่กับ Full Team bayernmunich EP ที่ 3 ก็ตอนนี้ก็เป็น ทีมเดียวที่เดินทางมาไกลกว่าเพื่อนนะส่วนทีมอื่นเนี่ยมีแค่ 2 EP ตอนนี้บาเยิร์นเนี่ยมา EP ที่ 3 นะครับผมคิดว่าไม่เกิน 5 EP เนี่ยเพื่อนๆคิดว่าน่าจะจบซีซั่นแรก แล้วก็จะทำการอัปเกรดทีมขึ้นไปเรื่อยๆสำหรับ สายฟรีของเรานะครับ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นนะเพื่อนๆผมมา ให้ดูนักเตะนะปัจจุบันว่าเรามีใครกันบ้างคนแรกเนี่ยเป็นเลวานดอฟสกี้นะเพื่อนๆนะแล้วก็ปีกสองข้างเป็นลิเบอรี่กับโคมันนะครับ กลางรุกเนี่ยผมใช้เป็นมิเชลบัลลักนะครับ แล้วก็ตรงกลางเกมรับนะผมใช้เป็นกอเลสกาแล้วก็ปีกไม่ใช่ แบ็คขวาผมใช้เป็นเจ้ากันเซโลเราก็จะเหลืออีก 5 คนนะครับที่จะทำการซื้อเข้ามาตอนนี้ทีมก็ เริ่มสวยแล้วนะเพื่อนๆนะมีบวก8 2 คนนะครับเป็นเลวานกับโคมัน ส่วนนักเตะที่เราจะทำการเสริมใน EP นี้นะครับก็จะเป็นคิมมินแจบวก5นะครับปี 23 UCL แล้วก็ ฟิลิปลามนะครับบวก6ปี EBS เนี่ยก็ใน EP ที่2เนี่ยผมได้ทำการซื้อ 2 คนนี้ไว้นะเพื่อนก็เราน่าจะได้ทำการ เสริมกันใน EP นี้นะครับส่วนนักเตะนะครับที่จะเสริมเพิ่มคิดว่าน่าจะเป็น EP หน้านะครับน่าอาจจะได้ครบแต่ผม EP นี้เนี่ยผมอาจจะซื้อไว้ทุกคนเลยแล้วกันเนาะ EP หน้าเราก็จะกดรับก็จะเป็น EP หน้าก็เป็น EP ที่ 4 เราก็จะได้ 3 คนเข้าทีม ก็จะสามารถจบซีซั่นแรกได้นะครับสำหรับ Full Bayern Munich เนาะ โอเคต่อมามาดูของกันนะการ์ดที่เราได้ทั้งหมดนะครับ เป็นมีอยู่ 69 ใบเนี่ยเป็นการ์ด TY ถ้าใครได้ดูคลิปที่แล้วนะครับของ Full Paris Saint-Germain เนาะผมเปิดได้โรนัลโด แสนประมาณ190,000นะแสน M นะคือแบบโอ้โหดีใจบ้านแตก <laughs> เพราะฉะนั้น EP นี้เราก็จะ ทำการเปิดการ์ดนี้เอาไว้สุดท้ายแล้วกัน โอเคก่อนอื่นเดี๋ยวไปดูลอตเตอรี่ก่อนนะเพื่อนนะมีป่าวะโอเคลอตเตอรี่ 93 ลูกนะครับใน EP นี้นะครับเรามีงบที่จะใช้ทำการเสริมทีมเนี่ยมีอยู่แล้วเนี่ยประมาณ 210,000 M เนาะเพื่อนๆผมคิดว่าเราน่าจะได้หลักแสนอยู่นะ EP นี้นะ ID นี้ก็ ดองมาประมาณเกือบ3 อาทิตย์นะครับก็ดองเยอะกว่า ดองเยอะกว่า PSG หน่อยหนึ่งนะดองเยอะกว่าปารีสนะครับ โอเคก็หมดเรียบร้อยเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการเปิดการ์ดนักเตะนะเพื่อนๆอันนี้เป็นการ์ด ลุ้นบวก6ถึงบวก8นะผมจะเอาออกนะครับแล้วก็ผมก็จะเอาTY 25ออกด้วยนะเพื่อนๆเดี๋ยวแป๊บนึงขอดูก่อนเอ้ยนี่ไง อ่ะโอเคเอาออก มันก็จะเหลือ 98 ใบนะครับ ผมจะทำการเปิดทั้งหมดเลย ก็คือเปิดเอาง่ายๆคือเปิดการ์ดเกลือก่อนนะ เดี๋ยวไอ้การ์ดที่มันว่าเราได้ลุ้นลุ้นแน่ๆเนี่ย มาเลยนะ มันลุ้นกัน TY เนี่ยมันไม่มีบวกอยู่แล้วนะครับ มันเป็นการ์ดที่เปิดมาเนี่ย มันการันตีบวก1นะ การันตีบวก1เลย แต่ว่า มันอยู่ที่ว่าเราจะมีโชคหรือเปล่า จะได้กี่ M เท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆ เฮ้ยไฟเย็นหลักพัน โอ้ยซิมมอนเหรอ อุ้ย 30,000การ์ดอะไรเนี่ย เฮ้ย เอาเรื่อง 3,000เอ้ยลิเบอรี่บวก1ปีนี้เรามีแล้วนะครับ แต่เป็นบวกอะไรวะผมจำไม่ได้แต่ว่ามีแล้วนะรูปนี้นะ เฮ้ยซิมมอน 36,000โอเคครับ ไม่แย่เลย ไม่แย่เลย โอเค EP นี้ใช้ได้ใช้ได้ แล้วก็มาเป็นการ์ด TY กับการันตีบวก6ถึงบวก8ไม่ใช่การันตีลุ้นบวก6ถึงบวก8โอเคมา ต้องไฟอ่ะถ้าไฟนี่ผมว่าแม่งแสน M มาว่ะ จริง โอ้ยไฟเย็น มาคินยอด โอเค ได้เล่น เราทำ full บาเยิร์นเอ้ย ผมจำผิดเมื่อผมสับสนขอโทษที ผมนึกว่าผมทำคลิปของ full ปารีสโอ้โห มันเอ้ยโอเค 20,000 M โอเคโอเค พลาดพลาดพลาดขอโทษนะครับเพื่อนๆ <laughs> ลิ้นพันกันด้วยนะประเด็น เกือบจะดีใจว่าจะได้ไม่ต้องเสียเงิน M ซื้อกองหลังปารีสนะ แต่ลืมไปว่าเราทำ full บาเยิร์นนะครับ <laughs> โอเค เอาเปิด ผมว่า ถ้าให้ผมเดานะ การ์ด M การ์ดเงิน M เนี่ย คิดว่าน่าจะหลักหมื่นนะมีแน่ แต่ผมจะถึง 50,000 หรือเปล่า ได้มาเป็นสองอุ้ย อุ้ย 300,000อู้ 90,000เอ้ยอ่ะ มีแสน เพราะว่ายังไม่หมดนะเพื่อนๆนะ ยังไม่หมดนะ ยังมีอีกนะ โอ้ย7ใบ ถึงพันปะเนี่ย ถึงแหละ เอ้ย 40,000อ้าว แสนกว่า แล้วก็เหลือการ์ดคัดนักเตะ โอเค คัดนักเตะไม่เป็นไร เดี๋ยวผมค่อยเอามาเปิดเป็น EP หน้าละกัน สรุปง่ายๆ คือ EP นี้นะครับ เราได้งบเสริมทีมมาทั้งหมดรวมของเก่านะเพื่อนๆ ประมาณ จากการเปิดแพ็คนักเตะเนาะ แล้วก็เปิดการ์ด BP เนี่ยได้มาประมาณ 340,000 นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมากดรับในรอบนี้นะ ได้มาเพิ่มอีก 9,000 หลักพันใช้ดีไหม เอาใช้แล้วกันโอเคได้มาเพิ่มอีกประมาณเกือบเกือบหมื่น M นะเพื่อนๆก็จะเป็น 350,000 นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งขายนักเตะ เวลาผมตั้งขายนักเตะผมก็จะตั้งคลิกประมาณนี้นะเพื่อนๆนะแล้วก็ กดขายราคาสูงสุด นะครับส่วนโอเดเก่า <laughs> คนได้แสน M EP หน้ามีเงินแน่ๆแสน M คือส่วนใครขายไม่ได้นะก็เหมือนเมื่อกี้นะผมก็จะมาตั้งขายใหม่ถ้าราคา เราตั้งสูงสุดแล้วเราขายไม่ได้นะครับเราก็จะมาปรับเป็นราคาต่ำสุดต่ำสุดยังไงมันก็ออกนะครับเพื่อนๆถ้าการ์ดมันไม่เกลื่อนตลาดนะ โอเคแล้วผมก็จะทำการกด รับนักเตะไปนะครับ EP นี้เราก็จะได้คิมมินแจกับฟิลิปลาม นะบวก5กับบวก6นะเพื่อนๆเป็นปีเก่าแล้วแต่ก็ผมรับประกันให้ว่ายังเล่นได้นะก็คือ ปีEBS เนี่ยอาจจะเก่าไปหน่อยแต่ปียูฟ่า23เนี่ยยังพอเล่นได้แต่ก็ไม่เป็นไรถ้าครบ11คนเราก็จะเปลี่ยนเป็นปีใหม่ละกันนะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตกดรับนักเตะเข้าทีมก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาดูในทีมกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ได้ทำการเข้ามาอยู่ในทีม ฟูลทีมบาเยิร์นมิวนิคของเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คนแรกก็จะเป็นฟิลิปลามเนาะที่เสริมเข้ามาคนที่2ก็จะเป็นคิมมินแจตอนนี้ก็ ทีมเนี่ย มูลค่านักเตะเนี่ยกระโดดไปหลักแสนนะเพื่อนๆเป็น 200,000 M แล้วนะสายฟรีได้บวก8มา2ตัวแล้วก็จะกำลังจะได้บวก8มาอีกนะครับ คือสายฟรีมาถึงขนาดนี้แล้วก็เป็นตัวเป็นปีที่แบบไม่เก่ามากนะเพื่อนๆยังเล่นได้นะอย่างเลวานเนี่ยปีมันเก่าก็จริงนะครับแต่ stat มัน123นะคือค่าพลังมันโอเคอ่ะมันเล่นได้นะตัวเนี้ยนะครับแล้วก็จะเหลืออีก3คนนะเป็นตำแหน่งกองกลางนะครับกองหลังแล้วก็เป็นผู้รักษาประตูเนาะผมคิดว่า EP หน้าเราน่าจะได้ครบทั้ง3คนแล้วก็จะเป็นการครบ11คนแล้วก็จะปิดซีซั่นแรกได้นะครับ โอเคสำหรับสายฟรีนะเพื่อนๆเดินทางมาถึงตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ไกลนะไกลมากๆแล้วก็ เล่นง่ายนะทีมนี้นะครับผมไปเล่นมาแล้วแต่คือเวลาผมเล่นเนี่ยผมก็จะเปลี่ยนพวกปีไลท์นะปี23ออกเนาะแล้วก็เอาตัวอื่นเข้ามาใส่แทนนะครับเพื่อนๆโอเคถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้นะครับคลิปสายฟรีนะครับทำทีมนะครับก็กดไลค์ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ